สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของยืนงงในดงว่านอยู่ <laughs> เออ คือเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของว่านนางกวักและว่านโพพุทธคยาไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วในใจเต็มไปด้วยความสงสัยเกี่ยวกับว่านโพพุทธคยามาก เพราะว่า มันเป็นว่านที่เราไม่เคยเห็นใครเขาเรียกกันมาก่อน นอกจากในตำราว่าน ร้อยแปด ว่านมหัศจรรย์เล่มสาม คือร้อยแปดว่านมหัศจรรย์น่ะ เป็นหนึ่งในตำราว่านที่ทุกคนน่ะจะพยายามหาเก็บ โดยเฉพาะเล่มสอง ซึ่งหายากที่สุดแล้วสามเล่มนะนะคะ จะเป็นผู้เขียนสามท่าน เล่มที่หนึ่งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดคืออาจารย์เชษฐาพยากรณ์ เล่มสามเนี่ยจะเป็นอาจารย์อุทัยธานี แล้วเล่มสองเนี่ย คือ My Idol เลยนะคะ คือท่านท่านอาจารย์สอเปลี่ยนสี ซึ่งเราตามมาตั้งแต่เทคโนโลยีชาวบ้าน ท่านจะเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับ ต้นไม้ต่างๆ คือท่านไม่ใช่ผู้ที่ ชำนาญในเรื่องว่านโดยตรง แต่ท่านน่ะจะมีเครือข่ายเกี่ยวกับ รังว่านใหญ่ เพราะรังว่านใหญ่เนี่ย เมื่อก่อนแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งจะอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ซึ่งเป็นเขต จังหวัดที่วัดท่านก็ตั้งอยู่ แล้วก็ นครปฐมเนี่ยก็จะเป็นรังว่านใหญ่ ที่อื่นเราก็เราก็ไม่ไม่ทราบได้นะคะ แต่สองที่นี้ก็ถือว่าเป็นรังว่านใหญ่มาแต่ เก่าแต่ก่อนเลย เพราะฉะนั้นท่านในฐานะที่เป็นผู้ที่ได้รับการเคารพนับถือเป็นอย่างมากเนี่ย ท่านสอเปลี่ยนสี ท่านก็เลยรวบรวมหนังสือร้อยแปด ว่านมหัศจรรย์ ท่านจะเป็นผู้เขียนในส่วนของเล่มสอง ซึ่งถือว่าเป็นที่ต้องการของ ผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับว่านมากที่สุดต้นหนึ่ง เพราะว่าหายากสุด ซึ่งเราก็มีครบทั้งสามเล่ม แล้วในเล่มสองของท่านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการสัมภาษณ์ผู้รู้อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาพูดกันเรื่องต้น ว่านนางกวักกับโพพุทธคยา อย่างที่อย่างที่ว่าค่ะ คือในใจรู้สึก คาใจแล้วก็สงสัยว่า ตกลงมันยังไง นะคะ แล้วก็ ในคลิปที่แล้วที่เราอ่านไปตามคู่มือ เขาแยกกันนิดเดียวแค่ความนูนของเส้นใบ ซึ่ง บอกตรงๆเลยมันก็ไม่ถึงกับว่าชัดนักในในข้อแยกย่อยตรงนี้นะคะ เราก็เลย เอาใหม่ พอดีกับว่าเราได้ต้นใหม่มาที่เขาออกดอก คือต้นว่านโพพุทธคยาค่ะ ออกดอกซึ่ง เราว่าหายากมากนะ น้อยคนที่จะเคยเห็นคือต้นมันอ่ะ ก็น้อยคนละที่จะ แยกต้นนี้ออกมาจากว่านนางกวักปกติ ยิ่งมาอยู่อยู่ในชื่อโพพุทธคยาเนี่ย มันยิ่งกลายเป็นเรื่องยากมากนะคะ แต่เราก็อยากบันทึกไว้ผิดถูกยังไงก็ฝากให้ช่วยพิจารณานะคะ ถ้าท่านผู้รู้ใด ซึ่งเราเชื่อว่ามีคนที่รู้มากกว่าเราเนี่ย อยู่เยอะแยะไปหมดเลย ก็ เมตตาเข้ามา คอมเมนต์หรือว่าอธิบายความเพิ่มเติมให้เราด้วยนะคะ เพราะณตอนนี้เราก็จะพูดณสิ่งที่มันมีอยู่ข้อมูลที่มีอยู่ในมือ อ่ะ เรามาว่ากัน ซ้ำอีกรอบนะคะ ในการที่จะ ดูความแตกต่าง อย่างที่บอกแล้วว่าในหนังสือว่านร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่มสามเนี่ย เขาบอกว่าความแตกต่างอยู่แค่ ร่องใบ นูน เนื้อใบละเอียดเป็นมันวาวกว่า คือว่าต้นเนี้ยจะมันวาวกว่า เพราะฉะนั้นในความสงสัยของเราก็คือ ต้นไหนคือนางกวัก ต้นไหนคือโพพุทธคยา แต่ทีเนี้ย คือทางพวก คนที่ปลูกเลี้ยงอ่ะเขาก็ยืนยันมาว่า สองต้นเนี้ยมันเป็นคนละต้นกัน เพราะไม้ต้นหนึ่งน่ะ คือว่านางกวักเนี่ยมันจะไม่ได้โตไปหน้ามากนัก คือพอมันโตถึงจุดหนึ่งอะค่ะ ทุกคนก็คงจะเห็นตามร้านค้าร้านขายอะ ไม่ว่าจะเป็นใบหรือจะเป็นต้นอะความสูงและความขนาดของใบมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมายเลย แต่ ไอ้ต้นเนี้ย ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่านางกวักยักษ์เนี่ย อันเนี้ยเราเคยเห็นสูงเกือบท่วมหัวหรือท่วม ท่วมหัวไปเลยก็มี เคยเจออยู่เพียงแต่เราไม่ได้สังเกต เราก็เข้าใจว่าต้นนี้เลี้ยงนานๆไปมันก็จะใหญ่ แล้วกลายเป็นว่าที่แท้มันกลายเป็นไม้คนละต้นนะคะ ก็เล่นเอา งงอยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้พอเรามานั่งสังเกตเขาดีๆ เราจะพบความแตกต่างหลายอย่าง นอกจากหนึ่งในขณะที่ขนาดเขาโตเต็มที่เนี่ย โอเค แตกต่างกันแน่นอน สองที่เราสังเกตเห็น ดูนะคะ ก้นใบของ ว่านนางกวัก ก้นใบเขาจะปิดทั้งหมด ลองสังเกตไปด้วยกันนะคะ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าก้นปิด แล้วก็สะดือ สะดือคือตรงเนี้ย มันจะไม่ได้ฉีกไปจนถึงริมขอบใบ ตรงนี้เขาเรียกว่าหูใบ มันจะไม่ฉีกเข้ามาจนถึงสะดือ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อน อันนี้คือใบอ่อนสุด ใบ ใบ ใบใหม่สุด อันนี้ใบถัดมา จะเป็นใบไหนก็ช่าง ลักษณะรูปร่างของเขา มันจะเหมือนเหมือนกันหมดเป็นพิมพ์เดียว ทีนี้เรามาลองดูโพพุทธคยา บางใบ สะดืออยู่ตรงกลาง บางใบ หูฉีกเข้ามาจนถึงสะดือ และลักษณะใบอ่อน จะมีความยาวเรียวกว่ากันเยอะมาก ลักษณะของการแตกกอก็ต่างนะคะ อันนี้เขาจะขึ้นวนขึ้นมาเป็นลักษณะกาบต่อกาบต่อกาบต่อกาบซ้อนกันขึ้นมาแล้วพอนานๆไปจะเห็นเป็นเง่าสีน้ำตาลสูง แต่เจ้าโพพุทธคยา ในหนึ่งกาบเขาจะออกซ้อนซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็จะมีอีกกาบก็ซ้อนซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้อนซ้ำแล้วซ้ำอีก อันนี้ อันนี้เราก็สังเกตจากเท่าที่พอมีต้นไม้อยู่ในมือนะคะ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยจริงๆ เราพยายามแยก แยกสองว่านสองต้นนี้ออกจากกันให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นจุดสังเกตเพิ่มเติมโดยส่วนตัวของเราก็คือ เนี่ย ในกอเดียวกันอะบางทีเขาก็สะดือลึก ฉีกไปจนถึงสะดือ บางทีก็สะดืออยู่ตรงกลางปิดแบบเดียวกับนางกวัก แต่นางกวักเขาจะนิ่ง เขาจะนิ่ง จะเป็นขนาดใบหรือจะเป็นสะดือ มันจะเหมือนกันหมดทั้งต้น แต่อันเนี้ยสะดือเปิดบ้าง สะดือปิดบ้าง <laughs> แล้วใบอ่ะจะยาวค่ะ มีความยาวกว่าที่ชัดเจน คือความยาวจะมากกว่าความกว้าง ในขณะที่อันเนี้ยจะมีความสมมาตรอยู่สูงมากนะคะ ว่านนางกวักนี้จะเด่นเรื่องของทำมาค้าขายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแทบทุกร้านเลยในเขตภาคอีสานน่ะ จะเป็นร้านเล็กร้านน้อยร้านอะไรเนี่ย ก็จะต้องมีว่านต้นเนี้ยค่ะ สรรพคุณทางความเชื่อของเขาก็คือให้มาวางไว้ในที่สูงภายในร้านค้าทำมาค้าขายดีนัก แต่ถ้าจะให้เกิดทางเสน่ห์เมตตามหานิยม เสกด้วยนะโมพุทธายะร้อยแปดคาบท่านว่าวิเศษนัก จริงๆกระบวนการจะมีการแกะ ซึ่งเราว่ายุ่งยากหรือจะเอามาทาตัวเนี่ย พืชกลุ่มบอนเราว่ามันไม่รู้มันจะคันหรือไม่คันเนาะ เราก็ลัดขั้นตอนเลยว่าวางไว้ที่สูง คือตั้งวางว่านเนี่ยไว้ในที่สูงภายในร้านค้าทำให้ทำมาค้าขายดี แต่ถ้าจะให้เป็นเสน่ห์เมตตา เสกนะโมพุทธายะร้อยแปดจบ เอาแบบลัดขั้นตอนแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนว่านโพพุทธคยานะคะ เขาบอกว่ามีสรรพคุณสูงทางเมตตามหานิยม ให้ใช้ผ้าสามสีพันที่โคนต้นหรือที่ปากกระถางเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ผู้ปลูกและที่พักอาศัย ถ้ามาทำแป้งทาหน้าทาตัวจะเป็นที่รักใคร่แก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งปวง อันนี้เราได้ต้นสวย อันนี้เพิ่มใหม่ ต้นหนึ่ง ต้นนี้ถ้าใครต้องการนะคะ เราให้ราคาแปดร้อย ก็ใครรู้สึกถูกโฉลกถูกชะตา อยากได้ไว้ เป็นไม้มงคลประจำบ้านก็ทักกันเข้ามานะคะ อยากจะบอกว่า หน่อเพียบ <laughs> ถือว่าหายากนะคะ ไม่ง่ายนักนะ เว้นแต่ว่าเออ ถ้าอยู่ในแหล่งที่เขาปลูกกันเยอะจริงๆ ซึ่งก็ต้องถามว่าแล้วที่ไหนล่ะ นะ ของอะไรที่เห็นเยอะๆอยู่อะ เราน่ะเช็คตลาดทุกวัน บางทีเห็นเยอะชะล่าใจไม่เก็บ ไม่เกินวันสองวันค่ะ บทจะหายจากตลาดนี่หายพึบเลยนะ เหมือนอย่างเช่นห่อเงินห่อทองเนี่ย เราก็ เพิ่งบอกไปหยกๆว่าไปร้านไหนก็เจอ หมดตลาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครรีบจับจับเลย ตอนนี้ที่ร้านก็พอมีอยู่บ้าง ทักกันเข้ามา ถูกใจให้ราคาพิเศษ อ่า มีอย่างนั้นด้วย <laughs> อ่ะ วันนี้เราก็ขอจบเรื่องของว่านนางกวัก กับว่านโพพุทธคยาเพียงเท่านี้ ต่อให้เขาเป็นตัวไหนก็แน่นอนเรื่องเมตตาค้าขาย ทำมาค้าขาย เมตตามหานิยมนี่ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะค่ะ สองตัวเนี้ยถือกันมาแต่โบราณละ อันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมทิ้งท้ายด้วยดอกของว่านโพโพพุทธคยานะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าน้อยคนนักที่จะได้เห็นดอกเขา นะคะ ขอความเป็นสิริมงคลทุกประการจงบังเกิดแต่ท่านและครอบครัวตลอดจนถึงที่พักอาศัยของท่านทำมาค้าขายดีมีกำไรกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ